สวัสดีค่ะลาวพัฒนา ลาวพัฒนาวันที่ ออกมาตัวนี้พี่น้อง68 67 68 86 67 86 67เข้า8เข้า8เข้าแต่เด่นเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยหลายๆเข้าแต่เด่น เข้าแต่เด่น สูตรนี้ก็86 67 86 67นั่นเป็น87เด่นบ่เข้าเนาะเข้าแต่สองข้างหน้า เข้าสองข้างหน้าเมืองอุบลอันนี้เข้า8 8ล่างพี่น้อง เด่นเข้าอยู่เดี๋ยวเอาเด่นสูตรเก่านี่ให้พี่น้อง เด่นสูตรเก่าลงให้นะสูตร6หางเหมือนเดิมค่ะลาวพัฒนา นะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางนะคะหวยรัฐบาลเท่านั้นจ้า ไม่ได้สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะหวยมีเข่ามีหลุดจ้า ขอบคุณที่รับชมคลิปค่ะ มาตามกันต่อ วันจันทร์ที่เท่าไหร่ จันทร์ที่30ลาวพัฒนาจันทร์ที่30ลาวพัฒนาจันทร์ที่30เด้อจ้า แดดส่องในเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเห็นบ่ล่ะ แดดย่ำหนาวมันอวยทิศเด้อพี่น้อง แดดย่ำหนาวมันอวย นะ ลาวพัฒนา เด่น4กับ5สูตรเก่าเด้อพี่น้องเด้อ สูตรเก่า95 85 92เด้อ2ตัว เฮ็ดไปตามสูตรพี่น้องไปตามสูตร 2 4 6 6หาง แนวทาง เด่นไปที่4กับ5ตัวนี้โบเด่นซ้ำ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ เด่น4กับ5เด่นมาทั้งสองตัว สูตรเก่าเคยเข้าพี่น้อง บ่เอาอันใหม่มาลงหรอกเอาอันเก่านี่แหละ มันไม่เข้างวดนี้งวดหน้ามันก็เข้าอยู่ดีเลยแหละ เอาไปจับเด่นใส่กับของเจ้าของรถพี่น้องเอ้ย ถ้าบ่ชอบนะ ถ้าไม่ชอบจับคู่ให้ก็เอาเด่นไปเลย แคปหน้าจอด้วยค่ะเด้อ ที่30ลาวพัฒนาที่30งวดที่แล้วมันก็ออกไปตัว2786 2786 2786 67ออก25ออก27 86 67นั่น อันนี้วันที่30พี่น้อง ชอบกระจัดคัดกระพานนะจ๊ะ สูตรเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ที่30สูตรนี่แหละ สูตรเก่า หกหางแนวทาง หกหางนี่พี่น้อง แคปหน้าจอจ้า สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งไว้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ลาวพัฒนาจ้าวันนั้นวันจันทร์ที่30พี่น้องส่งท้ายปีเก่า หกหาง บนล่างไปกลับด้วย ขอบคุณที่รับชมคลิปค่ะ ขอให้เขาเด้อมืองวดนี่นะ